ออเดอร์แบบนี้นะครับนี่ออเดอร์แบบนี้ผมมีวิธีการหาจุดเข้ายังไงให้ได้ต้นเทรนหรือว่าปลายไส้เลยนะครับซึ่งการเทรดออเดอร์เมื่อกี้นี้นะครับก็ผมทำกำไรไปประมาณเกือบพันจุดเลยนะแล้วก็จะเป็นจุดเข้าเทรดที่แบบว่าเกือบปลายไส้ได้ต้นเทรนเลยนะครับก็เก็บกำไรไป ไม่ถึง5นาทีผมก็ปิดไปแล้วนะครับเพราะว่ากราฟมันมาจุดที่สำคัญมากๆนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับว่าทำไมผมถึงได้ออเดอร์แบบนี้ หาจุดเข้าเทรดต้นเทรนแบบนี้ได้ยังไงนะครับฟันกำไรไปเลยนะครับแบบว่าหลักพันจุดแบบว่าเก็บกำไรแบบว่ารวดเร็วเลยนะครับก็ฝากรายการใหม่ด้วยนะครับรายการนี้มีชื่อว่า Trading Recap นั่นเองนะครับผมก็จะพามาดูว่าออเดอร์ต่างๆที่ผมเข้าเทรดเนี่ยมันมีลักษณะระบบการวิเคราะห์ยังไงได้บ้างนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆคนไทยนิยมปี 2024 นี้นะครับก็ฝากโบรกเกอร์ HFM ไว้ด้วยนะครับซึ่งโบรกนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 5 ประเภทบัญชีนะครับก็จะมีบัญชีเซน Zero Pro Premium นะครับใครที่เป็นมือใหม่ใครที่ทุนน้อยเหมาะกับบัญชีเซนครับส่วนใครที่มองหา spread ต่ำเริ่มจากศูนย์เลยก็จะมีบัญชี Zero นะครับก็ไม่มีค่า swap spread เริ่มที่ศูนย์นะครับส่วนบัญชี Pro ครับไฮไลท์ของทางโบเลยนะแบบว่าคนนิยมเปิดบัญชีนี้กันนะครับก็จะ spread ต่ำครับทองคำ spread 14 จุด ส่วน คู่เงินนะครับคู่เงินจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 จุดนะครับต่ำมากเลยนะครับฝากขั้นต่ำ100 เหรียญไม่มีค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับส่วนช่วงนี้นะครับก็จะมีโบนัส 3.3 นะครับนี่ถ้าใครอยากได้โบนัส 100% เต็มสูงสุดถึง 100 เหรียญนะครับก็สามารถเปิดบัญชี top up โบนัสได้นะครับส่วนใครอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นพวกใบอนุญาตความน่าเชื่อถือแล้วก็ต้องการเปิดบัญชีก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่นะครับรายการนี้ก็จะผมมีจุดประสงค์ตรงที่ว่า จุดเข้าเทรดนะครับผมก็มีการเทรดอยู่เป็นประจำวันอยู่แล้วนะครับอย่างผมเองผมก็เป็น full time trader นะจริงๆอาจจะไม่ใช่ full หรอกอาจจะเป็น part time แล้วกัน อาจจะเป็น day trade อะไรแบบนี้วันไหนว่างก็เทรดวันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้เทรดนะครับเพราะผมก็ต้องมีดูแลในเรื่องของสถาบัน Investisia ด้วยนะครับไหนว่าจะทำคอนเทนต์ไหนจะตัดต่อวิดีโอไหนจะลงคลิปต่างๆนะครับผมก็ต้องแบ่งเวลาไปทำในส่วนนั้นด้วยนะครับดังนั้นการเทรด ผมก็จะมีเวลาว่าง แบบว่าไม่กี่วันนะครับอย่างสัปดาห์นึงเนี่ยผมก็น่าจะได้เทรดประมาณสัก 2-3 วันนะครับแล้วก็ผมก็คงไม่ได้เทรดทั้งวันด้วยผมก็ต้องเลือกเวลาที่มันเหมาะสม แล้วก็มีโอกาสได้เปรียบในการทำกำไรมากที่สุดนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะได้เทรดช่วงประมาณ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะครับหรือว่าบางครั้งที่ผมที่ไลฟ์เนี่ยไลฟ์ผมก็เทรดบนไลฟ์เลยครับวันนั้นแหละผมก็ทำกำไรไปนะครับก็ไลฟ์ช่วงทุ่มครึ่งถึงประมาณ4 ทุ่มนั่นแหละก็เป็นช่วงเวลาทำเงินของผมเหมือนกันนะครับหลักๆแล้วรายการนี้นะครับก็จะชื่อว่า Trading Recap นะครับ Trading Recap ก็ตามตัวเลยครับผมก็จะมา recap การเทรดของผมบ้างนะครับว่าการเทรดครั้งนี้ ที่ผมเทรดได้กำไรได้เพราะอะไร เทรดเสียเสียเพราะอะไรนะครับ ผมก็จะมาเจาะลึกทุกประเด็น เจาะลึกทุกอย่างว่าโซนการวิเคราะห์ทำไมผมถึงเข้า buy โซนนี้ทำไมผมถึงเข้า sell ทำไมตรงนี้ผมได้กำไรนะครับเนี่ยผมจะมาเจาะลึกทุกประเด็นเลยนะครับ เพื่อที่หลายๆคนที่ติดตามผมมาเนาะก็อาจจะยังไม่เคยเห็นผมเทรดจริงๆนะครับ แต่ถ้าใครที่ติดตามผมมานะ หมายว่าติดตามมาแล้ว ผมจะมีช่วงหนึ่งผมเทรดบน MT5 เลย ผมเทรดให้ดูเลยนะครับ ก็จะเห็นออเดอร์ชัดเจนเลยได้กำไรชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็คงไม่ได้ทำแหละ เพราะว่า มันด้วยเรื่องกฎหมายเรื่องของความเสี่ยงที่ช่องอาจจะโดนปิดได้นะครับ มันก็ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ดังนั้นผมก็เลยใช้ การทำคลิปแล้วกัน โดยที่ผมจะตั้งชื่อรายการว่า Trading Recap แล้วก็จะมาเจาะลึกทุกประเด็นกันว่าออเดอร์การเทรดในอดีตนี้นะครับ มันจะวิเคราะห์ยังไงได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู EP 1 กันนะครับ EP นี้ก็จะมาดูการเทรดของวันน่าจะ 2 วันที่แล้วนะครับ 2 วันที่แล้วก็คือวันจันทร์นั่นแหละทำไมผมถึงได้ออเดอร์อันนี้นั่นเองนะครับ ออเดอร์นี้นะครับผมเทรดเมื่อวันจันทร์ ช่วงบ่าย2ออเดอร์นี้ผมก็เทรดไปทั้งหมด3ออเดอร์ นะครับ3ออเดอร์ผมก็ buy ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนการเก็บ TP เนี่ยจริงๆหลักๆแล้วนะ ผมไม่ได้เป็นสาย swing trade นะครับ ผมสาย scalping สาย sniper นะครับ ผมไม่ได้เก็บเป็นพันจุด ขนาดนั้นไม่ได้แบบว่าวางออเดอร์ ทิ้งออเดอร์ไว้ยาวนานขนาดนั้นนะครับ ผมจะใช้แบบว่า ใช้โอกาสในการเทรดจังหวะแรกเท่านั้นนะครับ กราฟลงมาปั๊บกราฟดีดขึ้นทันทีนี่แหละ ผมจะชอบเทรดแบบนี้ ผมจะไม่ปล่อยให้ออเดอร์วิ่งนาน ไม่ได้ปล่อยให้ออเดอร์ค้างไว้นานนะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์การเทรดของผมเนาะ เพราะว่าถ้าใครที่ดูระบบ Swing Trade มาแล้วถ้าจะมาแบบว่าเทรดระบบนี้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ ถ้าระบบ Swing Trade เนี่ยมันอาจจะต้องถือเป็นระยะเวลาถูกไหมกราฟลงมาก็ต้องถือไปไกล เพื่อเก็บกำไรอีกสวิงหนึ่งแบบเนี้ย มันก็จะคนละระบบกันนะครับ ส่วนระบบนี้นะครับผมเรียกว่าระบบ Sniper Trade ในกรอบครับ เทรดกรอบไหนทำกำไรในกรอบนั้นนะครับ อย่างเช่น กรอบด้านล่างนี้ นะครับ buy ตรงนี้เก็บกรอบด้านบนครับ นี่ครับผมจะทำกำไรในกรอบเท่านั้น ผมจะไม่ถือออกนอกกรอบเป็นอันขาด นี่แหละมันคือเงื่อนไขของการเทรดระบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ผมได้ราคา buy มา โซนนี้ครับ โซนเขียวนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ตั้ง SL ใต้ low เดี๋ยวเราไปดูบนหน้ากราฟกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงได้ราคานี้แบบว่าเจาะลึกในรายละเอียดกันนะครับ กราฟทองคำก็จะอยู่ในช่วง วันที่ 5 ใช่ไหมวันที่5ไหมวันที่ 5 ช่วงบ่าย3บ่าย2นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ของเมื่อวานเนาะผมก็ได้ออเดอร์ตรงนั้นไปนะครับ ก็ฟันกำไรแบบ เก็บภายในแบบ 5 นาทีอ่ะ นี่ครับ กราฟมันก็เด้งมาปั๊บ แล้วก็ดีดขึ้นเลย จริง ๆ มันไม่ได้ 5 นาทีหรอก ผมได้ตรงแท่งไหนวะ จริงๆ ผมได้แท่งนี้นะเนี่ยแท่งนี้ผมได้2ออเดอร์ไปแล้วผมก็ปล่อยอีกออเดอร์หนึ่งให้มัน run เนี่ยก็จะเป็นออเดอร์นี้นะครับเนี่ยผมก็ไปเก็บ high เดิม นี่ก็จะเป็นแท่งนี้แท่งใหญ่นะ มันก็จะเท่ากับแท่งนี้ครับ เนี่ยแท่งนี้ก็ดีดขึ้นไปต่อ ผมก็ได้กำไรออเดอร์นี้ไป นะครับ ผมก็แบ่งปิดนะ จริงๆ บางทีเนี่ยผมไม่ได้ปิดทีเดียวทั้งหมดนะครับ ผมก็มีแบ่งปิดบ้าง หลายๆออเดอร์ที่ผมเปิดเนี่ยเปิด3ออเดอร์ผมก็ต้องปล่อยสักออเดอร์หนึ่งให้มัน run ให้มัน TP let profits run อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะได้กำไรมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ผมก็จะได้ออเดอร์นี้มา อย่างของเมื่อวานนี้นะครับ โซนการเทรดนะ คือหลักๆแล้วระบบที่ผมใช้ผมจะเทรดในกรอบเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการลบกราฟตรงนี้ออกไปซะ เอาไว้ประมาณนี้พอ นี่ แล้วเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงได้ buy นะครับ หลักๆแล้วผมจะปรับไปที่ time frame H4 ก่อน นะครับ ไปดู H4 กันว่าทรงกราฟเป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านตีกรอบโซนเนี่ย ถ้าใคร ยังตามไม่ทันนะครับ หรือว่ายังไม่ทราบผมใช้เทรดระบบอะไรก็สามารถไปดูที่หน้าช่อง YouTube ได้นะครับ นี่จะเป็นหน้าช่องนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ playlist ครับ ไปที่ playlist เสร็จ แล้วก็ไปเลือก scalping Trader Series นะครับ สามารถไปดูพวกวิดีโอนี้ได้ ผมก็จะสอนวิธีการตีกรอบโซนนะครับ ในไลฟ์ผมก็เทรดให้ดูเลยครับ แบบว่าเป็นสาธิตในการเทรดว่าผม เทรดสั้นยังไงหากรอบโซนยังไงเนี่ย สามารถดูในไลฟ์ที่เป็นของผมได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ โซนการเทรดได้ง่ายๆเลยครับ เราก็ต้องเลือก ที่ชัดเจน แนวรับนะครับ การปิดแท่งสลับสีกันเนี่ยคือ สไตล์การหาแนวรับของผมนะ ผมจะหาบริเวณที่มันปิดแท่งสลับสีกันนะครับ แล้วผมก็ตีทาบไปเลยแบบนี้นะครับ ส่วนด้านบนก็เหมือนกัน ส่วนด้านบนก็เหมือนกัน ผมก็ ใช้ราคาสูงสุด high เดิมครับ นี่ปลายไส้นะครับ ผมก็ตีไปเลย นี่ก็จะเป็นกรอบโซนในการเทรดแล้วนะครับ นี่กรอบโซนในการเทรดเลย หลักๆแล้วคือใช้แท่งเทียนก่อนหน้าครับ เนี่ยแท่งเทียนก่อนหน้าจะเป็นแท่งนี้ถูกไหมผมก็ตีราคาปลายไส้แล้วก็ด้านล่างด้วย แต่ด้านล่างเนี่ยมันลึกไปครับ กราฟมันคงไม่มาถึงหรอก ดังนั้นก็ต้องหาแนวรับที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นแนวรับตรงนี้ครับ นี่ก็จะได้แนวรับละ สรุปแล้วกรอบโซนในการเทรดก็คือกรอบนี้ครับ กรอบนี้เลยกราฟลงมาด้านล่าง ผมก็จะ buy ขึ้นไปนะครับเนี่ยลักษณะกราฟการเทรด มันก็ต้องเทรดในกรอบนี้ มันเลยเรียกว่า sniper เทรดในกรอบ ถ้าหลุดลงก็ต้อง แบบว่า sell ตามลงไป หรือจะเทรด buy ด้านล่างก็ได้ เราก็ต้องรอแนวรับด้านล่างเนี่ยครับเนี่ย รอ buy ด้านล่างนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเทรดกรอบนี้ครับ เห็นไหมเนี่ยมันเลยเรียกว่าเทรดในกรอบนั่นเองนะครับ4 ชั่วโมงเสร็จแล้วครับ ไปดูที่ H1 ครับ H1 เนี่ย คือถ้าผมตีเส้นไปเนี่ย ทุกคนก็เห็นเลยว่าเฮ้ย การตีเส้นของผมเนี่ย มันมาตรงกับการปิดแท่งของหลาย ๆ แท่งเลยนะ ใน H1 เนี่ย เห็นไหม นะครับ ใน H1 จริง ๆ ก็จะมีแท่งนี้ที่มันครอบคลุมแท่งเทียนปัจจุบันด้วยนะครับ เนี่ยก็สามารถตีตรงนี้ได้ คือถ้ามันหลุดแนวรับตรงนี้ มันก็จะมาแนวรับนี้ครับ แนวรับถัดไปก็รอ buy ตรงนี้ก็ได้ แต่ในกรณีอันนี้นะครับ ที่ผมได้ออเดอร์นี้ มันไม่ลงมาด้านล่างครับ เห็นไหมมันไม่ลงมาด้านล่าง มันลงมาแค่นี้เองทำไมผมถึงรู้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ถ้าดูโครงสร้างใหญ่ โครงสร้างใหญ่เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนถูกไหม ดังนั้นเวลากราฟมันเป็นขาขึ้นชัดเจน cycle มันจะเป็นแบบนี้ครับ กราฟดีดขึ้นครับ กราฟพักตัวครับ กราฟพักตัวครับ สุดท้าย กราฟมันจะฟอร์มโซนกรอบครับ เนี่ยมันจะทำกรอบต่างๆ กรอบแนวรับแนวต้านเห็นไหม นี่ครับ กรอบล่าง กรอบบนครับ ด้านบนอีก 1 จุดเห็นไหมครับ มันจะทำกรอบแบบนี้ จนสุดท้ายพอมันสร้างกรอบเสร็จ เนี่ยสร้างกรอบเสร็จ สุดท้ายมันจะเลือกขึ้นครับ หรือว่าเลือกลง แต่ในกรณีนี้มันเลือกขึ้น ผมรู้ว่ามันขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วย การฟอร์มตัวแท่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแรงซื้อเยอะมากครับ แรงซื้อมหาศาลมาก ดังนั้นการ buy ถือว่าได้เปรียบที่สุดกว่าการ sell นะครับ sell นี่เสี่ยงมากนะครับ ดังนั้นผมก็เลยรู้ว่าเอ้ย ต้องรอ buy แน่นอนนะครับ ต้องรอ buy เท่านั้น ห้าม sell เลย ผมก็รอให้กราฟย่อครับเนี่ยมันชนแนวต้านด้านบนแล้ว ถูกไหม สิ่งที่กราฟจะทำต่อไป เราจะรู้ได้ไงว่ากราฟจะไม่ทะลุล่ะ ดูแท่งถัดไปครับ นี่ แท่งถัดไปครับ ทุกคนดูตรงจุดนี้ high นี้ครับ ทุกคนดูเส้นฟ้าไว้ การปิดแท่งแท่งนี้ แท่งนี้มันไม่ได้สูงกว่า high เดิม มันเลยส่งผลให้แท่งถัดไปร่วงครับ นี่แหละผมเลยรู้ว่ากราฟจะยังไม่ทะลุเฮ้ยกราฟมันจะย่อแน่นอน นั่นแหละครับ มันคือจังหวะที่ผมจะเข้า buy นะครับ คือจังหวะนี้แน่นอนนะครับ นี่แหละผมก็รอให้กราฟย่อลงมา แล้วผมก็เข้า buy ตามนะครับ ในเมื่อกราฟมันปิดแท่งไม่ผ่านแนวนี้ ผมรู้เลยว่ากราฟจะย่อแน่ ก็ปรับไปที่ M30 ครับ เพื่อไปหาแนวรับต่อนะครับ สุดท้ายแนวรับตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ 1 จุด คือผมวาง pending ไว้เลยครับ ตามโซนแนวรับต่างๆนะครับ แต่สุดท้ายแล้วแนวรับตรงนี้คือแนวรับที่ต่ำที่สุด นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้กราฟไม่ขึ้นละกราฟจะลงต่อนะครับ ก็ตามทฤษฎี Dow Theory นะครับ มีใครถ้าใครยัง ไม่ได้ศึกษาทฤษฎีดาวต้องศึกษานะครับ มันสำคัญมากเนี่ย ถ้ากราฟขึ้นปั๊บ ไม่ทำ high สูงขึ้นแล้วนะ ถ้ามันกลับไปทำ low ที่ต่ำลงต่ำกว่า low นี้แบบนี้ครับกราฟไม่ขึ้นแน่นอน ถ้าผม buy เนี่ยผมขาดทุนไปแล้วนะครับ กราฟมันจะย่อลงครับ แต่ในกรณีนี้ครับ กราฟลงมาครับ กราฟขึ้นไปปุ๊บ ถ้าสร้าง low ตรงนี้ครับ สร้างแนวรับตรงนี้กราฟขึ้น ถึงแม้ไม่ผ่าน high แต่ว่ากราฟมันลงมาตรงนี้ สุดท้ายก็กลับขึ้นไปต่อได้ ก็ถือว่ายังถูกเงื่อนไขขาขึ้นอยู่นะครับ โดยที่มีแรงซื้อก่อนหน้านั้นเนี่ย มันส่งผลด้วยนั่นเอง มันดันให้กราฟทองคำขึ้นไปต่อได้นะครับ โอเค ต่อไปผมก็หาแนวรับครับ แนวรับต่างๆ ทุกคนก็ดูการปิดแท่งสลับสีกันเยอะๆ ถ้ามีการปิดแท่งสลับสีกันเยอะๆหมายความว่าเป็นแนวรับสำคัญเนี่ยปิดแท่งสลับสีกันเห็นไหม นะครับ เนี่ยก็จะเป็นโซนนี้ นะครับ เนี่ยปิดแท่งสลับสีกันเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้ ดังนั้นถ้ามองเป็นโซนในการเทรด มันก็จะอยู่ในกรอบประมาณโซนนี้ครับ นี่คือจุดเข้า buy ของผม ผมก็วาง pending ไปเลยครับ เนี่ยวาง pending ไปเลย เนี่ยวาง pending ไปเลย อาจจะมี จริงๆผมวางไป2ออเดอร์นะ และผมวางออเดอร์อันนี้อีกอันหนึ่งเนี่ย1จุดนะครับ หาเส้นเขียว เส้นเขียวคือ pending buy ของผมนะครับ ผมก็วางไว้โซนนี้2ออเดอร์ แล้วก็วางเผื่อไว้ด้านล่างอีก โดยที่คาดหวังว่ากราฟจะไม่ทำ low ต่ำกว่านี้นะครับ ผมก็วางออเดอร์ไว้ตรงนี้อีก 1 จุด สุดท้ายกราฟเป็นยังไงต่อมาดูกันนะครับ กราฟลงต่อครับ อันนี้ผมได้ออเดอร์แล้วนะ ปรับไปที่ M15 ครับ ไปดูรายละเอียดที่เจาะลึกมากขึ้นนะครับ ผมได้2ออเดอร์แล้ว สุดท้ายกราฟ เป็นยังไงต่อ ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้น กราฟขึ้นแล้วนะครับ นี่ ผมก็เก็บกำไร2ออเดอร์นี้ไป แล้วผมก็เปิดอีกออเดอร์หนึ่ง นะครับ มันก็จะกลายเป็น3ออเดอร์ที่ผมเทรดตรงนี้ นะครับ ออเดอร์ล่างสุดเนี่ย ผมก็เปิดหลอตเยอะสุดนะครับ สุดท้ายครับ ผมก็ปิด2ออเดอร์แรกไป และผมก็ปล่อยให้ออเดอร์เดียวเนี่ย ออเดอร์นี้ ให้มันวิ่งไปครับ เนี่ย ผมก็ได้กำไรแล้ว จริงๆ ผมเก็บ TP ตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ โซน buy เพราะว่ามันมีการปิดแท่งสลับสีกันเยอะๆ และโดยรวมแล้วนะครับ โดยรวมเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน มีแรงซื้อเยอะมาก และกรอบการเทรด มันอยู่บริเวณโซนด้านล่างด้วย การ buy ที่ดี การ sell ที่ดีนะครับ อันนี้คือกรอบบนแนวต้าน ถูกไหม อันนี้คือกรอบแนวต้านนะครับ ส่วนนี้ด้านล่างครับคือกรอบแนวรับ การ buy ที่ดีที่สุด ควร buy ตรงไหนครับ buy ที่ดีที่สุดคือการ buy ด้านล่าง เนี่ยกราฟ ขึ้นมาปั๊บย่อลงมาครับ นี่ครับคือจุด buy ที่ดีคือการ buy ข้างล่างของกรอบ แล้วเก็บตรงกลางโซน หรือว่าเก็บด้านบนโซนเห็นไหมครับ ความกว้างในการเก็บ TP มันจะไกล แต่ถ้ามา buy ตรงนี้ buy แค่ตรงนี้มันยังเหลือความ เนี่ยมันยังเหลือช่องว่างให้กราฟวิ่งลงมา มันก็เสียเปรียบ แล้วก็ช่องว่างในการวิ่งขึ้นไป มันก็เสียเปรียบด้วย มันมีโอกาสเก็บกำไรน้อยครับ แต่ในกรณีแบบนี้นะครับ กรณีเมื่อวานเนี่ยกราฟมันขึ้นชัดเจนมาก กราฟมันก็พักตัวครับ สุดท้ายมันก็เลือกขึ้นต่อ เนี่ยผมก็ได้กำไรไปสำหรับการเทรดครั้งนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะในเรื่องของการวิเคราะห์ recap นะครับ trading recap ว่าโซนการเทรดทำไมผมถึงได้ buy ตรงนี้ ได้เพราะอะไร นะครับ มีจุดวิเคราะห์ตรงไหนที่เป็นนัยสำคัญบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับในการวิเคราะห์ อยากจะเทรดแบบนี้ได้นะครับ อยากจะสร้างกำไร ภายในระยะเวลาสั้นๆ ไม่ต้องถือออเดอร์นานครับ เก็บสั้นๆ เก็บในกรอบระบบเทรด sniper นะครับ ทุกคนก็สามารถมาศึกษาได้แล้วนะครับ กับสถาบัน Investisia Academy นั่นเองนะครับ โดยณตอนนี้นะครับผมก็เปิดคอร์สนะครับ Sniper Trade ระบบการเทรดทำกำไรระยะสั้น M15 ในกรอบแบบปลายไส้เลยนะครับ เทคนิคนี้นะครับก็จะง่ายๆครับใช้แค่เทคนิค 2 เทคนิคหรือว่า 2 เส้น เส้นรับแล้วก็เส้นแนวต้าน 2 เทคนิคเท่านั้นเองนะครับง่ายมาก ซึ่งก็จะเป็นสโลแกนที่ว่าสูตรลับสร้างกระแสเงินสดครับ มันสามารถทำกำไรวันต่อวันได้เทรดได้จบภายใน 1 ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงยังได้เลยนะครับ ถ้า volume เยอะถ้าเงื่อนไขถูกต้องนั่นเองนะครับ ก็ในคอร์สนี้นะครับก็จะมีการเรียนในเรื่องของความลับของแท่งเทียนครับ แท่งเทียนจะไปต่อมันจะเป็นแท่งเทียนแบบไหน แท่งเทียน เป็นลักษณะที่จะเกิดการพักตัว นะครับเข้าอยู่ในกรอบ sideway จะต้องเป็นแท่งเทียนแบบไหนนะครับมันมีความลับของมันอยู่นะครับแล้วผมก็จะพา แชร์วิธีการสอนตีกรอบโซนด้วยนะครับกรอบโซนไหนที่แข็งแรงแนวรับแบบไหนที่แข็งแรงนั่นเองแล้วก็จะมีเทคนิคการบริหารเงินทุนครับ จัดการความเสี่ยงยังไงไม่ให้ล้างพอร์ตไม่ให้ขาดทุนหนักนั่นเองแล้วก็จะมีวิดีโอให้ดู ฟรีตลอดชีพครับ ให้ดูฟรีตลอดชีพเลยนะครับมีกลุ่มวิเคราะห์การเทรดให้ทุกวันด้วยแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปการบ้านให้ทำนะครับจะได้ฝึกฝนจะได้ตีกรอบโซนเป็นนั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับก็จะมีเรียนซูมแบบส่วนตัวนะครับก็จะมีเดือนละ 2 ครั้งนะครับมี 2 ครั้งบ้าง 3 ครั้งบ้าง 1 ครั้งบ้างนะครับก็แล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ยสงสัยในคำถามตรงไหนมากๆนั่นเองผมก็จะจัดแบบส่วนตัวให้เลยนั่นเองนะครับส่วนราคาตอนนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วง Super Early Bird เลยนะครับก็ราคาถ้าสมัครผ่านลิงก์ IB นะก็จะได้ที่ราคา 1,250 บาทนะครับแต่ถ้าใครไม่สนใจสมัครผ่านลิงก์ IB ก็จะได้ที่ราคา 1,890 นะครับราคานี้นะครับก็จะสิ้นสุดแค่สิ้นเดือน 3 เท่านั้นนะครับสิ้นสุดแค่เดือนมีนาคมเท่านั้นหลังจากนั้นผมจะปรับราคาไปที่ 9,900 บาทแล้วนะครับช่วงนี้ก็สุดพิเศษสุดๆแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามที่หน้า Facebook Fanpage Investisia Academy ได้นะครับหรือว่ากดลิงก์ไลน์ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมถ้าใครชอบคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้นะครับแบบว่าซีรีส์ใหม่ Trading Recap นะครับแบบว่าวิเคราะห์กราฟที่ผ่านมาเนี่ยผมเทรดทำกำไรได้ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ